คนน่ะดูเยอะมากเป็นล้านวิวครับทุกคน แต่ว่าสบู่ข้างในก็คือไม่ได้มีลายมีอะไรนะครับทุกคนเป็นสบู่แบบไก่กาลาเล่ปะเนี่ยไม่มีลายไม่มีอะไรเลยนะคือข้างนอกดูรวยมากแต่เหมือนงบหมดที่สบู่พอดีพลาสติกที่ห่อเนี่ยเหมือนพลาสติกอะไรรู้ไหมห่อแตงโมแต่วันที่สาม
นี่นะ
สี่ ห้าคุณจะเริ่มมีสิวขึ้นน่าจะมีความสักๆนะครับผมแบบเลอะเทอะชิบหายโอ้ my god ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมพร้อมกับสูตรลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนและสิวคุณจะไม่ขึ้นคนที่คิดจะใช้สบู่ไพรเย็นตัวนี้ควรที่จะทำแบบนี้ทั้งทุกคนนะครับผม
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับ Superthankky Channel ขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่ One Million TikTok วันนี้นะครับทุกคนแตงนะครับจะมาทำคลิป One Million TikTok นะครับผมซึ่งคลิปเนี่ยไม่ได้หาเองไม่ได้เจอเองเรื่องของเรื่องคืออีผู้ช่วยของแตงเนี่ยมันชอบเต้นไงแบบบับบับบาบับบาบับบาบับบับบาบับใน
บับบับ
TikTok ทุกคนแล้วซึ่งมันก็ไปเจอตัวนี้บอกว่าแตงลองใช้ตัวนี้สิคนน่ะดูเยอะมากเป็นล้านวิวครับทุกคนมันชื่ออะไรพรานเย็นใช่ไหมพรานเย็นใช่ไหม
ไพรเย็น
ชื่ออะไรนะ
ไพรเย็น
แต่ละชื่อกูงงมากเดี๋ยวนี้คนชอบตั้งชื่อแบรนด์ว่าไพรเย็นเดี๋ยวก็มีห้อยสีเดี๋ยวก็มีสุกันนาเดี๋ยวก็มีสเกนเตอะไรเงี้ยอีกหน่อยต้องแบบอปัตตะเยอปติเทเทนะเฮ้อปัตใจ
ติเทเทนะ อย่า
อปติ
อ่ะอ่ะโอ้โอ้
คนนี้นะครับทุกคนก็เลยจะมาลองใช้ด้วยความที่ว่ามีคนขอเยอะด้วยแหละหนึ่งผู้ช่วยที่ไปเจอมามันก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเจอแล้วรู้สึกว่าเออน่าใช้แต่ส่วนหนึ่งอะมาจากคอมเมนต์เยอะมากใช่ไหมที่ insert มาแล้วก็เลยไปถามในคลิปล่าสุดของในคลิปคลิปที่ลงไปนะทุกคนว่าไพรเย็นคืออะไรมีใครอยากดูบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนเมนเยอะมากว่าหนูอยากดูไพรเย็นหนูอยากดูไพรเย็นหนูอยากดูไพรเย็นซึ่งสบู่คือนี่ครับ ไพรเย็นโฆษณาไพรเย็นดีชื่อว่าสบู่ไพรเย็นนะครับทุกคนนี่แพ็กเกจทุกคนคือถือว่าสวยเลยทุกอย่างเป็นการสกรีนนะครับผมอันนี้คือพูดตามเนื้อผ้านะทุกคนนะเรียบลายเรียบหรูดูแพงนะครับทุกคนทั้งหน้าข้างหลังนะซึ่งเขาเขียนว่าสบู่ไพรเย็นจริงๆแต่เขาแบรนด์ เอ็น ที เค Natural นะครับผมอ๋อข้างในอุ้ย กลิ่นหอมมากเคยดมยัง
ยัง หุยหอมมึง
หอมจริง ก็คือตอนแรกคนทุกคนมันกินหอม เข้าใจมึงยังคนพอสบู่ตัวนี้ทุกคน เฮ้ยพอแล้ว อ่าทุกคนซึ่งตัวนี้เป็นสบู่เป็นอย่างนี้นะครับ
พอแล้ว
นี่คือสบู่ข้างในนะครับทุกคนแต่ว่าสบู่ข้างในก็คือไม่ได้มีลายมีอะไรนะครับทุกคนเป็นสบู่แบบไก่กาลาเล่ปะเนี่ยไม่มีลายไม่มีอะไรเลยนะคือข้างนอกดูรวยมากแต่เหมือนงบหมดที่สบู่พอดีพลาสติกที่ห่อเนี่ยเหมือนพลาสติกอะไรรู้ป่ะห่อแตงโมห่อมะละกออะไรเงี้ยตามห้างอ่ะทุกคนซึ่งมันเป็นอย่างนี้สภาพเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่กลิ่นหอมจริงอันนี้คือหอมจริงเลยอ่ะลองตากล้องมาดมหน่อยหอมป่ะดมหอมไหม
นี่นะในคลิปอะ
หอมหอมว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตากล้องอยากให้มาถ่ายคลิปด้วยนะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ทุกคนจะพาตากล้องมาถ่ายคลิปด้วยนะครับผมถ้าถึงก็จะให้ตากล้องแต่หญิง <laughs> เล่นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับว่าเนื้อสัมผัสเป็นยังไงหรือว่าความรู้สึกใช้ครั้งแรกเป็นยังไงแอบชอบอย่างหนึ่งนะว่าเนื้อน้องเป็นเนื้อใสๆไงทุกคนนะเนี่ยมองมองทะลุแบบเห็นได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้สิวตอนนี้ต้องเคยเห็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะมันคอจะทะลุแล้วตอนนี้หน้าตอนมีความสักๆทุกคนมีความเป็นเม็ดเล็กๆกันไม่รู้ทุกคนมองเห็นหรือเปล่านะเล็กๆๆๆนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงไปเจอกันในห้องน้ำครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่สวรรค์นะครับชั้นแปดนะครับเพราะว่าดูดิเป็นหมอกจางๆและควันยังไงคล้ายกันจนบางทีไม่ยังไงรู้อะไร
หมอกจางๆและควัน
เช็ดกล้อง ทุกคนจำคำพูดตรงไว้ให้ดีนะทุกแบรนด์บนโลกใบนี้นะครับผมที่เป็นสบู่แบบนี้นะทุกคนวันแรกจะใช้ดีแต่วันที่สาม สี่ ห้าคุณจะเริ่มมีสิวขึ้นคุณจะเริ่มหน้าเป็นเม็ดเล็กๆหรือเป็นผดหรือบางคนดันสิวขึ้นมาเยอะนะครับโอ๊ยหมดแล้วอาถรรพ์สบู่ไพรเย็น มันอาจจะทำให้สิวขึ้นได้เนื่องจากว่าสิ่งสกปรกดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแต่จะมีสูตรสูตรหนึ่งที่ทั้งเชื่อว่าการทำให้สบู่ตัวนี้มันดีอยู่และสิวคุณจะไม่ขึ้นลองทำแบบนี้ดูอาจจะดีขึ้นจริงๆเพราะตอนนั้นเคยมีเหมือนกันว่าใช้ตัวนี้ปุ๊บแล้วแรกดีแล้วหลังสิวขึ้นแล้วพอมาเปลี่ยนวิธีเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเราเชื่อว่ามันดีไงแต่แม่งก็ดีขึ้นมาจริงๆเว้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูเอาเนี่ยลองธรรมดาก่อนดูให้จบนะกดไลค์ด้วยนี่นะครับผมนางก็จะมีความเป็นแบบฟองๆนะอีน้องหอมว่ะ
ใช่ไหม
เรากับหน้าไปเลยนะฮะ
ดูฟองเยอะอะ
มึงอย่าอวยมึงอย่าอวยมึงชอบแบรนด์นี้แล้วมึงก็ไม่อย่ามาอวยสบู่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเวลาเราใช้อะพวกนี้ทำมาจากกลีเซอรีนคือหลังใช้ปุ๊บว่าจะมีความเอียดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเอียดปุ๊บคือไม่ผ่านเลยนะเราจะไม่ใช้ต่อแต่ถ้าไม่เอียด
แล้วหอม ใช้ต่อ
ไม่ใช้ต่อเหมือนกันไม่ใช้ต่อเหมือนกันต่อเล่นใช้ต่อ
แสดงว่าน้ำยาล้างจานก็ทำมาจากกลีเซอรีน
ใช่ เอามาล้างหน้าได้
โอเค
ถามอะไรอะ
มึง
อะไรอะ
มึงหายมึงหาย
นี่กูเคลี้ยงใส่ เสร็จแล้วที่บอกนะครับอย่าลืมล้างสบู่นะครับผมนี่ล้างลงไปในน้ำเปล่าเลยให้มันเป็นสะอาดๆแบบนี้นะครับอุ้ยมันสวยเนาะ
อย่าอวย
คำพูดกู โอเคครับทุกคน คือครั้งแรกถือว่าโอเคนะไม่เอียดไปเดี๋ยวไปดูในห้องดีกว่าทุกคนตอนนี้เปียกหมดเลย ทุกคนครับทีนี้ทุกคนอย่าทำตามนะคือแต่ง่ายยังไม่ทาอะไรเลยทุกคนคือมาถึงปุ๊บก็มานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับผมเพื่อให้หน้ามันแห้งที่สุดเพราะว่าพวกเนี้ยบางทีแบบมันดูใสขึ้นจริงอะถามว่าตอนนี้ดูใสขึ้นไหมตั้งจะไม่โกหกนะมันดูใสขึ้นเว้ยทุกคนแต่เมื่อเวลาผ่านไป สามถึงสี่ นาทีปุ๊บหน้าจะมีความสักๆนะครับผมแบบว่าแห้งๆเป็นขุยอะไรเงี้ยอันนี้ทุกคนดูเองนะว่าความเป็นขุยความแห้งไม่มีนะครับผมความใสถามว่ามันเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นแต่แน่นอนอยู่แล้วแหละเมื่อคุณล้างหน้าต่อให้ล้างน้ำเปล่าอ่ะมันก็จะดูใสขึ้นนะครับผมแต่ก็ไม่ใสเท่านี้หรอกนะไม่ต้องตกใจแล้วก็อย่าเพิ่งมโนจิตว่ามันคือสิ่งที่ดีมันดีแล้วโอเคกูต้องซื้อแล้วอย่าเพิ่งรอก่อนนะครับผมถ้านางเคลมเรื่องสิวจริงนางทำเรื่องนี้ให้สิวตรงนี้ให้หายนะครับพร้อมกับสูตรลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนก็ที่ผ่านมาใช้ทุกอย่างปกตินะรองพื้นปกติทาครีมลงปกติทุกอย่างปกติหมดนะครับเจอกันบาย
The next day.
Yeah, I don't feel like doing anything. Hey, hey. ทุกคนครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคและสูตรพิเศษนะครับพี่รู้สึกว่าใช้ได้เห็นผลจริงใช้แล้วชอบจริงแล้วก็คนที่คิดจะใช้สบู่ไพรเย็นตัวนี้ควรที่จะทำแบบนี้ทั้งทุกคนนะครับผม Thank you Thank you Thank you ซึ่งจะบอกว่าขั้นตอนเทคนิคมีง่ายมากนะครับผมคือหนึ่งกรรไกรที่เอาแอลกอฮอล์ล้างนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำเกลือเช็ดอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ตัดผมตัวเองเลยไม่ห้ามกูเลยเหรอ
ไม่ห้าม
โอเค
อยากเห็น
ต่อไปนะครับผมเราก็จะมีตัวนี้เป็นตัวตัวขนาดขนาดเล็กนะครับทุกคนแนะนำว่าหาแบบนี้หรือว่าเป็น cleansing ที่ใช้อยู่แล้วก็ได้ทุกคนที่หมดแล้วแล้วก็เปิดแบบนี้เลยนี่นะครับผมอันนี้คือตั้งล้างหมดแล้วนะน้ำอันนี้คือน้ำอะไรน้ำเปล่าแล้วก็แกะอย่างนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช้สบู่อยู่ตอนนี้นะครับทุกคนการที่ทุกคนเก็บไว้ในอับหรือว่าเก็บไว้ที่ครอบอะไรเงี้ยเชื้อโรคมันไม่ได้แบบไม่เห็นนะเว้ยมันเข้าไปมันไม่ใช่ว่าอ่ะปิดอยู่แล้วเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่นะมันมันเข้าไปก็คือเข้าไปได้เลยมันแบบอยู่ที่เวลามือจับปุ๊บปุ๊บต่อยคนชุบน้ำเปล่าก็เหอะมันก็จะมีสิทธิ์นะครับผมอ่านี่นะครับผมนี่คือสบู่ก้อนเล็กของเขาใช้นี้ตัดนะครับผมถ้าก้อนเล็กก็ตัดง่ายมากทุกคน
น้ำ ตัดง่ายไหม
ง่ายเลยมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นะครับทุกคน
เศร้า
เธอเธอชิปหาย
ก็มันดีเหมือนกันนะ โอเค เละไปหมด
เหลือเธอชิปหาย
พอนั่งดูบอกกูใช้เหมือนเดิมดีกว่า
A few moments later.
ทุกคนอ่ะใส่แล้วนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำกันซึ่งบอกว่าพี่แจ๊คมันไม่ใส่ให้เต็มล่ะทุกคนสบู่อ่ะเราใส่แค่นิดเดียวเดียวพอเพื่อให้สารสกัดทุกอย่างยังอยู่นะครับไม่ถูกเจือจางลงไปกับน้ำเปล่าเยอะนะครับใส่ประมาณสองก้อนนะครับเป็นก้อนเล็กสองก้อนหรือถ้าใครขยันเก้าก้อนใหญ่ทุกคนใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเดี๋ยวจะไปตัดแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวรอดูกันนะครับ อ่ะเห็นกูอยู่เลย
Two thousand years later.
เสร็จแล้วครับทุกคนจะบอกว่าอันนี้นะครับผมต้องใส่มันสองก้อนนะทุกคนใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้เลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณใส่ไปเหอะเพราะจะทำช่วยเรื่องสิวได้ทำให้หน้าคุณใสได้หรือว่าคุณชอบหลังจากใช้งานจริงๆนะทุกคนการทำอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคได้มากกว่าเยอะมากจริงๆทุกคนแล้วก็ส่วนผสมหลักทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ในนี้นะครับที่สำคัญเวลาคุณบีบออกมามันก็บีบออกมาง่ายทุกคนแล้วก็ใช้จากนั้นล้างไปเลยบางคนอาจจะพี่แต้มมันไม่ได้ฟินเหมือนแบบเขาเรียกมันอาจจะไม่ได้ฟินเหมือนใช้สบู่ก้อนถูเลยแต่จริงๆอะผลลัพธ์มันเหมือนเหมือนกันนะครับทุกคนเวลาบีบออกมาปุ๊บผลลัพธ์เหมือนกันเลยเพราะสารสกัดทุกอย่างเราบีบออกมาในน้ำอาจจะไม่ได้ฟินแต่ทุกอย่างมันอยู่บนหน้าแล้วทุกคนส่วนประกอบของเขาที่พวกสมุนไพรเก้าชนิดหรืออะไรก็แต่มันก็จะอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปทำตามกันดูทุกคนสมมติว่าคนแบบใช้สบู่ไพรเย็นปุ๊บตัวสบู่มันดีมากดีมากดีมากแต่ถ้าคุณลองอย่างเงี้ยสูตรแต่รับรองเลยว่ามันจะดีขึ้นอีกแน่ๆนะครับผมเดี๋ยวตั้งจะทดลองตัวนี้แล้วก็ทดลองไปแบบสบู่นะครับควบคู่กันไปว่าสิวจะขึ้นไหมนะทุกคนนะถึงแม้ว่าสบู่ตัวนั้นสิวจะไม่ขึ้นการเก็บในอับได้ปกติแต่ต้องแนะนำสูตรนี้เดี๋ยวจะไปล้างหน้าให้ดูด้วยว่าหน้าเป็นยังไงแล้วก็ใช้สัก ห้าหก วันแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันนะครับบ๊ายบาย ทุกคนครับนี้ก็จะมาล้างหน้าให้ดูกันนะครับผมโดยใช้เจ้าตัวสบู่ไพรเย็นนะครับทุกคนอ่ะจะให้ดูก่อนว่าแต่งหน้าอยู่จริงๆนะทุกคนดูนะอันนี้คือทา cleansing เล็กน้อยนะครับปาดให้ดูดูนี่ นี่นะจ๊ะจัดหนักเลยจัดนะบอกเลยจะล้างด้วยสบู่ไพรเย็นซึ่งทุกคนจะบอกว่าความ Amazing อย่างหนึ่งคือทั้งใส่สบู่ไปทุกคนเห็นปะซึ่งข้างในมันเป็นเหมือนเจลเว้ยทุกคนตื่นเต้นมากตอนแรกคิดว่าจะเป็นน้ำหนาวใช่ปะแต่ทุกคนดูนะ เห็นปะเห็นปะมันเป็นเจลๆเลยเว้ยทุกคนสำเร็จเราทำสำเร็จแล้วซึ่งหลักเกณฑ์ของเราการล้างหมดนะครับทุกคนก็คือใช้ cleansing ชุบกับสำลีแล้วไม่เจอสีสีเปิดๆนะครับผมเท่ากับว่าอันนั้นคือ complete นะครับผมซึ่งเราจะใช้วิธีการใช้สบู่หลักๆเป็นตัวนี้นะครับทุกคนเพราะว่าอยากรู้เดี๋ยวถามว่าอ้าวตัวนี้ประสิทธิภาพมันไม่ไม่เท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยใช้เป็นสบู่หลักๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคนเราจะได้แบบว่ารู้เลยว่าเออมันล้างเครื่องสำอางได้หมดจดแค่ไหนนะครับโอเคซึ่งจริงๆแล้วต้องแนะนำอย่างหนึ่งว่าเราไม่ควรใช้สบู่ในการล้างหน้าเครื่องสำอางออกนะครับแน่นอนถ้าเกิดเราจะเอาแบบว่า cleansing ชุบกับสำลีอ่ะมันก็ได้เว้ยทุกคนแต่ถ้าเกิดจะแบบอย่างเงี้ยเดียวๆอ่ะต้องไม่ค่อยแนะนำนะทุกคนควรเป็น cleansing สำลีก่อนแล้วค่อยตัวนี้ตามต้องว่าโอเคกว่า โอเคครับทุกคนเสร็จแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวลองเช็คกันดูว่าจะมีอะไรติดมาหรือเปล่านะนี่ครับทุกคนใช้ cleansing เลย โอเคหน้าของนี้ก่อนนะไม่ได้ถือว่าออกมาน้อยมากเลยทุกคนดูดิประมาณสองรอบเพราะว่าน่าจะหมดทุกคนดู นี่เห็นมีสีสีอยู่ไหมเนี่ยเห็นปะเนี่ย แต่ถือว่าออกมาน้อยมากนะถ้าเกิดว่าเทียบกับตอนแรกที่มันเข้มๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะคราวนี้ต้องขอลองเป็นแบบว่าใช้เป็นเจลนี่ของแตงมาที่เป็นสูตรของแตงต้องภูมิใจนำเสนอมากคิดว่าฟองน่าจะออกมาดีกว่าด้วยนะนี่ โอ้ my god กลิ่นก็ยังอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยว่าไม่ได้นะ feel ดีอยู่นะ feel ดีอยู่นะเนี่ยทุกคนที่ถึงชอบอย่างนึงคือสองตัวเนี้ยเมื่อใช้ไปเนี่ยสองรอบยังไม่รู้สึกว่าหน้ามันตึงแบบหรือว่าเอียดเอียดหรือว่าอะไรทุกคนนะนี่คือสิ่งที่ต้อง happy กับตัวนี้อย่างแรกเลย เช็ดละเอียดเลยนะดูไม่มีเลยทุกคนขาวจั๊วะอันนี้แต่อย่างที่บอกนะครับทุกคนไม่แนะนำให้ทุกคนทำเหมือนแตงนะด้วยการที่เอาสบู่มาถูหมูแห่เอาสบู่มาถีหมีแห่เอาสบู่มาถือมือเล่นเอาสบู่นะครับผมมาล้างเครื่องสำอางนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับทุกคนจะลองใช้เจ้าตัวนี้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวสบู่ไปแล้วสองวันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวต้องชอบนะทุกคนนะรู้สึกว่า feel ดีมาก ไป วันนี้ก็วันที่ประมาณสี่นะครับทุกคนจะบอกว่าหน้าตังดูใสขึ้นมาเลยทุกคนถามว่าตังไม่ได้ชอบเนื้อสัมผัสของเขาเท่าไหร่นะจริงๆถ้าใช้ประมาณสี่วันจะรู้สึกว่าฟองอ่ะมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ถ้าจะน้อยก็น้อยไปเลยไหมหรือว่าถ้าจะเยอะก็เยอะไปเลยแต่มันแบบกึ่งๆกลางๆอ่ะไม่ค่อยแน่นอนทุกคนต้องเลยตัดสินใจว่าใช้วิธีตังบอกดีที่สุดแล้วแบบสูตรทุกคนที่ตังบอกเออนะคือดีแต่สัมผัสการล้างหน้าหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วว่ามันดีขึ้นจริงเว้ยรู้สึกว่าหน้ามันดูแบบนุ่มขึ้นนิ่มขึ้นแล้วก็หน้าดูแบบกระจ่างใสทุกครั้งหลังล้างหน้าคือ feel มัน good อะทุกคนเวลาใช้เข้าใจปะ good อะ good morning เดี๋ยวขอไปนอนกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย
The next day.
เอ่ยไพรใจเหมียวกรุบนะครับทุกคนวันนี้จะมาปิดคลิปนี้กันจะบอกว่าแตงจะไม่พูดและจะไม่คิดตามคนที่แบบว่านักสะกดจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น TikTok ที่แบบว่าตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะตัวนี้ขายไม่ได้เลยกูเห็นเยอะมากเพราะคนที่ซื้อไปไม่กลับมาซื้อซ้ำทำให้ทุกคนนะสิวหายหมดเลยเฮ้ยแล้วก็ยูทูบเบอร์บางคนดีมากเลยครับทุกคนตัวนี้โคตรดีเลยครับทุกคนโอ้ยดีมากๆเลยครับกูเครียดนะเอาจริงทุกคนน่ะที่รีวิวน่ะเป็นการถ่ายทอดจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ความรู้สึกส่วนตัวเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับคนข้างหลังจะมีคำเคลมอยู่แต่ว่าต้องไม่หาคำเคลมที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตมาก็คำเคลมคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาอ่านควบคู่กันไปนะครับโอเคอันไหนดีอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ก็พูดไปเลยตรงๆนะครับบอกก่อนนะว่าเจ้าของแบรนด์สบู่ไพรเย็นแต่ต้องขอกราบขออภัยขอโทษก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่พูดแรงเกินไปหรือว่าอันไหนที่ไม่เห็นผลตามคำเคลมทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นคือความรู้สึกส่วนตัวนะครับหนึ่งเลยคือเขาบอกว่าตัวนี้เป็นสบู่กลีเซอรีนธรรมชาติอ่อนโยนเหมาะกับผิวหน้าความอ่อนโยนและความเหมาะกับผิวหน้าต้องจะใช้เกมเป็นหลักคือต้องใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าไม่ได้แพ้สิวที่เป็นสิวอักเสบต่างๆไม่ได้มีการเห่อขึ้นมาหรือว่าหน้าไม่มีการเห่อขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความอ่อนโยนสำหรับแตงเองต้องรู้สึกว่าค่อนข้างจะเห็นผลนะครับตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่าบำรุงจากวิตามินหน้าไม่แห้งตึงนะครับไม่แต่งสีไม่มีน้ำหอมอ่อนโยนมากไม่มีน้ำหอมหรอแสดงว่าความหอมของเขาอะก็คือเกิดจากของสมุนไพรที่เขาใส่ลงไปนะแต่คิดว่านะครับทุกคนละลายช้าใช้ได้นานมากโอ้โหนี่จริงอันนี้จริงเลยละลายช้ามากทุกคนแต่จะบอกว่าแตงอะมีสองก้อนใช่ปะก้อนหนึ่งอะจะใส่เข้าไปในไอ้ที่กดกดปั๊มที่ทุกคนเห็นกันอะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งอะจะแบบใส่ไว้ในไอ้อับอะซึ่งแตงก็พยายามละลายน้ำถูเล่นอะไรเงี้ยทุกคนแตงก็มาฟอกคงฟอกคอนะทุกคนนะจะบอกว่ามันละลายช้ามากจริงๆต้องไม่รู้ว่ามันผสมอะไรหรืออะไรยังไงนะทุกคนแต่ละลายมาละลายละลายช้ามากจริงๆทุกคนสามารถอ่อนโยนฟองน้อยไม่มีสารทำฟอง เอส แอล เอส นะครับซึ่งจะบอกว่าฟองน้อยอะต้องอย่างที่บอกอะต้องติดอยู่ตรงนี้นิดหน่อยว่าจะเยอะก็ไม่เยอะจะน้อยก็ไม่น้อยจะไม่มีเลยไหมหรืออะไรเงี้ยทุกคนตั้งเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาตัดสินว่าโอ้ฟองน้อยก็ไม่ใช่แล้วเราต้องดูว่าเออมันดีหรือไม่ดีเนาะทุกคนเนาะแต่จะมาตัดสินที่ฟองไม่ได้มันต้องตัดสินที่การที่เราใช้แล้วเป็นยังไงเข้าใจปะช่วยให้สิวแห้งแห้งไวลดผดสิวเสี้ยนสิวตันสิวอักเสบนะครับสิ่งที่ตังชอบก็คือสิวบางเม็ดของแตงอะมันสุกขึ้นมาเว้ยสุกขึ้นมาแล้วแบบซึ่งตัวเนี้ยมันทำมันตอบโจทย์ตรงนั้นเว้ยสิวบางเม็ดอะมันสุกขึ้นมาจริงๆแล้วต้องสามารถกดออกได้อันนี้คือสิ่งที่ตังชอบนะทุกคนนะส่วนเรื่องรอยสิวนะครับผมตรงนี้คนจำได้ว่าตรงคางได้ปะต้องจำไม่ได้หรอว่าคางอะอยู่ตรงไหนวะคือมันไม่มีแล้วนะเว้ยเห็นปะซึ่งอย่างที่บอกว่ารอยต่างๆที่อยู่บนใบหน้าจังทุกคนมันไม่ได้หายเพราะแบบโอ๊ยตัวนี้ใช้แล้วหายหรอเปล่าร่างกายของเราอาจจะฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วแต่ก็แปลกอย่างหนึ่งทุกคนคืออะไรก็แล้วแต่ที่ตังใช้อะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แพ้หรืออักเสบอะสิวตังอาจจะค่อนข้างที่จะหายเร็วขึ้นมากเลยทุกคนซึ่งตัวนี้ตังกล้าพูดอย่างหนึ่งว่ามันไม่อักเสบสำหรับผิวแตงนะตัวนี้มาขนาดแปดสิบกรัมนะครับทุกคนราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทอันนี้ตัวนี้นะครับทุกคนราคาห้าสิบเก้าบาทสามสิบกรัมนะครับทุกคนที่สำคัญที่ชอบนี้อย่างหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับก็คือความรู้สึกแห้งเอียดแตงรู้สึกว่ามันไม่แห้งเอียดเว้ยพอใช้ปุ๊บมันมีความว่ามันยังมีความชุ่มชื้นบนใบหน้าอยู่อันนี้สิ่งที่ตังชอบมากที่สุดนะครับผมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วส่วนผสมเขาเก้าชนิดหนึ่งมังคุดต่อต้านเชื้อแบคทีเรียหัวไชเท้าลดฝ้ากระจุดด่างดำมะขามผิวหน้าใสลดรอยสิวไพลลดการอักเสบว่านหางจระเข้ลดการระคายเคืองมะเขือเทศผิวหน้าอมชมพูพลูดาวลดการอักเสบของผิว รากพืช คอมฟลคอมเฟยคืออะไรวะใบบัวบกช่วยเรื่องสิวได้ดี ก็คือเหมือนลดการอักเสบช้ำบวมนะครับทุกคน tea tree oil ลดการอักเสบของสิววิตามิน บี ห้า เก็บความชุ่มชื้นวิตามิน บี สาม ต้นคอลลาเจน ซึ่งบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกคนลองไปดูในเน็ตได้นะครับผมถ้าเกิดฟังไม่ทันนะทุกคนพูดเร็วนิดนึงขอโทษทีอย่างที่ได้บอกนะครับทุกคนการที่เรามีสบู่ไว้อะแต่แนะนำเป็นสบู่ที่เก็บไว้ในขวดปั๊มๆจะดีกว่าเพราะว่าการที่คุณเก็บไว้วางไว้ปุ๊บคงไม่มีอะไรหรอกเชื้อโรคมันจะอยู่แต่ตอนที่เราเอามือถูนะทุกคนหรือบางทีเราเก็บใส่กล่องคิดว่าเอ้ยคงเก็บได้ทุกคนกล่องมันไม่ได้ต้องแบบเฮ้ยปิดฝาอยู่เหรอกูเข้าไม่ได้แล้วไม่ใช่มันอยู่ตามที่เรามือจับหรือว่ามันอยู่ตามซอกตามซอนแหละทุกคนแต่ถ้าเราเก็บไว้ในที่ปั๊มอ่ะมันจะ save แบบพวกนี้ได้ดีกว่านะครับแต่เอาจริงแล้วทุกคนนะอันเนี้ยไม่รู้ว่าโนจิหรือเปล่าแต่ว่าแตงอะลองใช้ตัวที่เป็นแบบก้อนๆอ่ะโดยที่เก็บไว้ในอับอ่ะมันก็ไม่ทำให้สิวมันขึ้นนะทุกคนแต่เราไม่รู้อนาคตเป็นไงไงก็ save save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับอยากได้นะครับผมเดี๋ยวให้ผู้ช่วยทั้งแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันแล้วก็ลองกดเข้าไปลิงก์นี้ดูนะครับผมเขาบอกว่าบางทีก็ลดราคาเยอะอีกนะทุกคนนะถ้ามีจัดระดับสบู่อันนี้ก็คงจะติดหนึ่งในห้าในสบู่ที่ใช้เราชอบจริงๆทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทำตัวไหนอีกใน TikTok คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้ดังตัวนี้พี่แจ้งตัวนี้ตัวนี้คอมเมนต์เยอะๆหนักๆเอาไว้เลยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย